พระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ต่อจากนั้นจะได้วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และถวายธูปเทียนแพ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ตามลำดับเรียนเชิญค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ท่านผู้อำนวยการพัฒนายอดสะอึก ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก จะได้กล่าวบทอาเศียรวาท เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต่อด้วยกล่าวนำผู้ร่วมในพิธีถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระนาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายพัฒนายอดสะอึก ตำแหน่งผู้บริหารฐานวิทยาฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งในด้านการเกษตรและการปรับปรุงสภาพแวดล้อม เพื่อฝึกฟื้นดินคืนป่า การพัฒนาอาชีพตามหลักเกษตรทฤษฎีพอเพียง และทฤษฎีใหม่ เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการพัฒนาอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎร จากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยทรงพระกรุณาส่งเสริมศิลปาชีพ อันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย ให้ทำรงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป พระราชจริยาวัตรอันงดงามเป็นที่ประจักษ์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วกัน ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพุทธเจ้าขอทานพระราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
เดชะพระสยามเทวาธิราช
เดชะพระสยามเทวาธิราช
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
โปรดอภิบาล
โปรดอภิบาล
บันดาลดล
บันดาลดล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณ
พระเกียรติคุณ
แผ่ไพศาล
แผ่ไพศาล
ไปทั่วทุกทิศานุทิศ
ไปทั่วทุกทิศานุทิศ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
ร่มเกล้า
ร่มเกล้า
ของปวงข้าพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเหล่าพสกนิกร
และเหล่าพสกนิกร
ตราบนาน
ตราบนาน
เทอญ
เทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มโนและศิรการ นพพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เอกบรมจักรินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษดิ์ดังหวังวรหฤทัย ดูจะถวาย บุญญาเกลิกฟ้าไกล ถ้าทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถ วายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีจงราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีที่พึ่งปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระภูวนัย ถวายไทยสดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกลิกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีจงราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพร่ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระภูวนัย ถวายใจสดุดี
ค่ะ สำหรับพิธีถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี